ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องโก๋ต๋อย Channel นะครับโก๋ต๋อย Channel นะครับมื้อนี้นะฮะ ชวนพี่น้องมากินลาบครับเมนู บ้านๆนะครับผมก้อยครับผมตัวที่ครับก้อยนะครับมื้อนี้ ก้อยไปลักซื้อเนื้อมาไว้ถ่าพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะครับ มีเนื้อมี30กีบมีคันแทนามีตับนะครับผม มีตับนะครับ โอเคครับมาเบิ่งวิธีการปรุงกันเป็นลาบโคราชนะครับมื้อนี้เสียลาบโคราชครับผมครับมาครับมาเบิ่งวิธีการปรุงครับ ครับผม มาเบิ่งวิธีการปรุงแล้วนะครับผมครับ เนื้อหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ไปลักซื้อมาไว้แต่เมื่อวานนะครับผม ใส่เลือดไปเลยครับ ใส่เลือดไปเลยนะฮะ เลือดนี่ โก๋ต๋อยนี่จี ผมนี่จะบ่ใส่หลายครับผมครับ พอประมาณนะครับผม ใส่เลือดลงไปครับ มื้อนี้ก้อยบักนาวนะครับผม เพราะว่าบ่ได้ดีมากนะครับ สั่งแม่ค้าก็บ่ได้ดีครับผม ใส่เลือดไว้ก่อนครับ เลือดนิดหน่อยนะครับผม เกลือครับผมครับ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วคั่วเองนะครับผม ข้าวคั่วบ่จำเป็นบ่ซื้อนะฮะ บ่หอมครับผมข้าวคั่วนะครับ ประมาณนี้ครับ จักน้อยก็ได้ครับแล้วแต่ผู้มักนะครับ ก้อยบักนาวสูตรโคราชสไตล์โกต๋อย Channel นะครับผม ต่อไปครับ เหมือนเดิมครับ ผงยกล้อครับผม ยกล้อ พริกป่นครับ พริกป่นนะครับผม โอ้ปิว พอประมาณนะครับ บ่เผ็ดเอาพริกแก้มเอาครับผม พริกป่น ต่อไปครับ นาวลงแล้วนะฮะ มีน้ำมันนอกบางน้ำพี่น้อง นาวครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม ใส่ลายเดี๋ยว สมครับ น้ำปลาครับผม น้ำปลานิดหน่อยนะฮะน้ำปลาบ่ต้องหลายนะครับผมน้อยเดียวนะฮะ นิดเดียวนะครับ มนุษย์ครับผมเอาคนครับ ขออนุญาตค้นก่อนนะครับ ชิมครับผม ขออนุญาตใส่มือนะครับ จางเกินนิดนึงพี่น้อง นั่งอีกนิดนึงครับ โอเคครับผมขออนุญาตมนุษย์อีกรอบนึงครับ โอเคครับผม แซ่บครับได้รสแล้วครับผม ผักครับ ผักตบท้ายนะครับผม on top นะครับ มีสะระแหน่นะครับผม หอมต้น ผักชีนะฮะ สะระแหน่ครับผม หั่นเลยครับ ผักครับผม ต้นหอมสะระแหน่ผักชีนะครับผมครับ หอมสะระแหน่ผักชีใส่เลยครับ หลังจากที่เราได้รสแล้วนะครับผมครับ คนอีกรอบนึงครับผม หอมพี่น้อง หอมหินหินครับผม หอมลิ่นๆนะ ทางเหนือบางจะว่า เหมาะขนาดนะฮะเหมาะขนาดก็คือน่าจะอร่อยนะครับผม มาครับ มาอยู่มากินน้ำกันบาทนี่ครับผม มาครับขออนุญาตเตรียมตัว กินข้าวเช้านะครับผมครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันครับ มาครับ ครับผม มาครับ ในเวลาแล้วพี่น้อง หิวข้าวครับวันนี้ข้าวสวยจังน้อยครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ออกล่านะครับผมครับ เพราะว่าปลาไหลยังไม่ทันเบิดตู้เย็นอยู่นะครับผม ปลาไหลเบิดปลาไหลยังจะออกไปครับช่วงนี้ไม่มียังให้ล่านะครับผมพยายามหาเลยนะครับ มดแดงกะบ่ค่อยมีคือบ้านเฮาครับผม มาครับมา ข้าวเช้าน้ำกันเด้อครับผม ก้อยแซ่บๆครับผม ทำนี่ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะมาครับ แซ่บครับผม เนื้อใหม่ๆพี่น้อง ครับหวาน หาซื้อมะละบ่ได้ครับผม มะละหาบ่ได้เลย ลิ้นฟ้าก็หาบ่ได้ครับ บ้านเฮาหาง่ายๆนี่หายากครับผมครับ มาครับ กระเทียมครับ เข้ากันปะยังกระเทียมพี่น้อง ขาโควิดพร้อมครับ หอมข้าวคั่วห้วนห้วนครับผม ก้อยบักนาวนะครับ คือเอาตัวพอก้อยสู้กินครับ มันอยู่หม่องเดียวกันเนาะครับเนาะ แต่พอก้อยนี่แซ่บแห้งครับผม นี่ก็แซ่บผู้สาวเฮ็ด ตับครับผมครับ บรรยากาศครัวนะครับ ครัวบ้านกับท่านได้แปลงท่านได้เฮ็ดใหม่อยู่ครับผมครับ มาครับผม ครับครับ เขาจากติดมือจักหน่อยพี่น้อง เข้าก็ได้ ว่าสิต้มว่าสิอูเพียสดน้ำ บ่ได้เฮ็ดซ้ำพี่น้องเอ้ย มาครับผม ผักชีหนาแรง แข็งจักหน่อยครับ ขอโทษขออนุญาตนะครับสำหรับคนที่ประทานหรือว่าบ่กินนะครับผม เนื้อดิบนะครับผมครับ ผู้ใดกินได้ก็กินเนาะครับเนาะผู้ใดกินบ่ได้ก็อย่าไปฝืนมันเนาะครับ มาครับผม คำขาวขาดครับ อากาศร้อนครับผมฝนก็บ่ตก มั่งว่าเป็นอาทิตย์แล้วครับผม นะครับ คำสุดท้ายเด้อครับเด้อครับ จังไดกะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับผม ญาติพี่น้องนะฮะบ่ทางไกลทางไกลหรือว่า ต่างประเทศนะครับผมครับถ้ามาค้าเกินขอให้ร่ำให้รวยนะฮะ แล้วก็ การงานการเงินให้มั่นคงนะครับผมครับ มาครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ ขออนุญาตฝากช่องโก๋ต๋อย Channel ด้วยนะครับผมฝาก Subscribe ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานนะครับผมครับ ครับผมครับสวัสดีครับ